สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Pepsi Max มันเป็นเกมของโฆษณาเป๊ปซี่ในยุค เก้าสิบ และมันเป็นเกมที่ทำให้ผมหัวร้อนมากๆ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยวิ่งไปเดินหน้าไปเรื่อยๆ แล้วในแต่ละด่านเนี่ยจะมีอุปสรรคคอยขวางเราไม่ให้ไปถึงเส้นชัยตามเวลาที่กำหนดนะครับ ในแต่ละด่านก็จะมีแบบหลบบนบ้าง หลบแมคโครบ้าง หรือแม้กระทั่งแบบถังเป๊ปซี่ใหญ่ๆวิ่งไล่หลังทับเรามาเรื่อยๆบ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งไปขี่สเก็ตบอร์ดก็มีนะครับ ตอนที่ผมเป็นเด็กชายหมีนะครับ ผมหัวร้อนกับเกมนี้มากๆ และณวันนี้ผมโตขึ้น ผมคิดว่ามันจะทำให้ผมเล่นง่ายขึ้น แล้วนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับสำหรับเกมนี้เชิญรับชมกันได้เลยจ้า ไอ้เหี้ยเหมาตู้อ่ะ เฮ้ย มีเสียงได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันปุ่มอะไรทำอะไรอ่ะ เออ สไลด์ทำอะไรได้วะ เฮ้ย ไอ้นี่ทำขวดหล่นได้ยังไงนี่ เอา เก็บไม่ครบเลยเป๊ปซี่กู โอ้โห ซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้าย เอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูเพิ่งพูด ไอ้เวร ไม่ยากอยู่นะ สมัยก่อนผมว่าผมเด็กๆผมเคย อ๋อ กูรู้แล้ว กูกลับจอยเล่น เออ ไอ้เหี้ย มา มาเลยครับ แค่ผมกลับจอยเล่นอะทุกอย่างก็เสมอภาคกันแล้วน้อง เออ ไอ้เหี้ย เอ้ย กลับจอยเล่นก็ไม่ช่วย เออ checkpoint แวบ เฮ้ย เฮ้ย มึงทำของลูกค้าหล่น เออ pepsiman อ่าฮะ easy bro easy ไอ้เหี้ยได้แค่แปดแปดเองอะ pepsiman เกือบแตก เออไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้า เอ้า กูกดกระโดดเร็วนี่พลาดไปสอง เอ้า ไม่ถึงเหรอ นี่ ยังจะชนคนอีก Checkpoint ชิบหายแล้ว เฮ้ย เบรกยังไงอะ เบรกไง เฮ้ย เออ ซีแอตเทิล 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 พี่มาแล้วน้อง สมัยเด็กๆผมชอบกระโดดกระโดดเล่นเว้ย เนี่ยกระโดดข้ามมันเนี้ยได้ แต่ กูไม่น่าเล่น ชีวิตสุดท้ายแล้วนะ ไม่งั้นต้องเล่นใหม่นะ เอาแล้วนะ ยุ่งแล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย เหี้ยเอ้ย เร็ว แล้วมันจะเพิ่มความเร็วได้ยังไงอ่ะ เนี่ย หน้าตู้ ไอ้เหี้ย กูแพ้หน้าตู้ ไม่รู้แหละ วันนี้กูต้องเล่นให้จบ ไอ้เหี้ย ผมจำได้ว่ามันน่าจะมีไม่เยอะมั้ง ไม่รู้อ่ะ ต้องมานั่งเล่นใหม่เลยกู ปั๊บสิแม่ แล้วผมก็กระโดด แล้วผมก็หลบกระโดดแล้วผมก็กระโดดหลบ แล้วผมก็มาเอาตรงนี้ checkpoint มา แวบ ไม่มีแบบคะแนนแบบท่าหวาดเสียววะกูอุตส่าห์แบบหวาดเสียวให้เลยนะเนี่ย แวบ มันปล่อยเร็วเกิน ให้กูหลบไปทางไหน ถึงแล้ว ชิบหายไอ้เหี้ยไม่ปล่อยพลัง เฮ้ยอ้าวโดนชน อาชีพหายละ โอ้โหกูว่าแล้ว เออ กูไม่ถนัดแบบนี้เลยกูบอกก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมองไม่เห็นนะ เออ กูไม่ชอบด่านกูไม่ชอบแบบเนี้ย มึงยังจะโดนอีก ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริงมาด่านนี้ เอ้ยเกือบ แป๊บสิแม่เออ เอ้ยไอ้เหี้ย ถ้ากู ไม่จบกูคงไม่ได้ไปกินข้าว เอ้ยเออเอ้ย เฮ้ย โอ้ยมันจะ เมื่อไหร่มึงจะถึงเนี่ย เออ ไอ้เหี้ยรอดสักทีกู stage หนึ่ง scene หนึ่ง scene สองอ๋อ เฮ้ย เอ้ย เกิดอะไรขึ้นบ้านเมือง กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยเกือบแพ้ กูเกือบแตก โอ้โห เดินธรรมดากูก็แย่อยู่แล้วนี่ เฮ้ย เออ อ๋อ มันต้องสไลด์ เอ้า โอ้โห เออ มึงก่อนหัน มึงหันมาดูคนข้างหลัง บ้างได้ไหม กูไม่เอาก็ได้ไอ้เหี้ย กูก็กระโดดแล้วแม่งเหมือนกูเมื่อก่อนเป๊ะไอ้เหี้ยคือผมก็กระโดดแล้วจริงๆนะเว้ย โดนอะไรก่อนไอ้เหี้ยก็กูวิ่งหลบแล้วนี่ กูกระโดดแล้วเหี้ยหัวร้อนแล้วกูเริ่มหัวร้อนแล้ว ฮะ ฮะ เบรกอะไรอ่ะ เกมนี้มีเบรกด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยเกมมันเกมมันบั๊กหรือกูเอ๋อวะ ท่อระบายน้ำ นึกถึงไอ้เกม Crash Bandicoot เลยนะเนี่ย ไม่ได้อีก ฮะ ผู้ชนอะไร ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย กูว่ามันแกล้งกูจริงมันจะมีใครแบบ มานั่งดูแบบโอ้ยพี่หมีกระจอกอย่างนี้เหรอวะแล้วก็ขำเหรอ มันมีคนอย่างนั้นจริงเหรอวะใจร้ายเกินนะบางทีอ่ะ แล้วกูจะรู้ไหมว่าทางมันอยู่ตรงไหนของ ของไอ้บล็อกนั้นน่ะไอ้เหี้ยมึงปิดหมดเลยอ่ะ เฮ้ย คือเสาตรงกลางก็ ไม่พังเหรอ มันควรจะเป็นเกมอะไรที่แบบ easy easy ป่ะ นี่ผมโตมาผ่านมา ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะ กูยังรู้สึกว่าแบบเฮียกูต้องหัวร้อนกับเกมนี้จริงเหรอวะ เฮียอะไรอีกแล้วเนี่ย กูถามจริง อ่า คือ ตัว ตัวกูมัน มันไม่มีอะไรซัดอ่ะแล้วมึงให้กู speed ไปยังไงวะ อะไรคือส ฮะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ กูไม่เข้าใจเดี๋ยวเมื่อกี้อยู่ๆมันก็ boost มันไม่น่าจะมีเบรกมี booster อ่ะนี่ผมเมื่อกี้ก็เจอเบรกทีนี้ก็เจอ booster เออ เฮ้ยผมเจอ booster แล้วว่ะ booster คือกดกดอนาล็อกไว้ข้างบนกับ กับปุ่มสไลด์อ่ะ มันเป็น booster ว่ะ มึงเอาสักช่องไอ้เหี้ยไม่ใช่อยู่คนเดียวสองช่องไอ้เวน เฮ้ยกูลืมไอ้เหี้ย กูสไลด์แล้วอ่ะ คือมันกระโดดมาปุ๊บแล้วมันสไลด์เลยไม่ได้เว้ยมันต้องแบบ ต้องทิ้งแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วถึงจะกดสไลด์ได้ กู เออไอ้เหี้ย พอจะผ่าน อ่ะ ฮะ ฮะ คือ อ๋อ อะไรอีกอะเนี่ย มึงเมามึงไม่กลับไปนอนมึงไม่กลับไปนอนบ้านวะไอ้เหี้ยรถบรรทุก โว้ยเอ้ย เมื่อไหร่มึงจะเลิก เลิกด่านแบบนี้สักทีวะ เออ ในที่สุดก็ผ่าน สมน้ำหน้าไอ้เวน โอ้โห ฮะ กูอุตส่าห์สปีดแล้วเนี่ย ไอ้คันนั้นก็มามึงให้กูหลบไปทางไหนอ่ะ ฮะ คือมึงจะให้กูไปทางไหนอ่ะ ฮะ ยังจะโดนอีกเหรอวะ โอ้ชิต มา เอ้าแล้วกูไม่ได้เป๊ปซี่ด้วย อืม เอากูรู้ว่าชอปเปอร์เอามันก็ชนตูดกูอยู่ดีนี่หว่า โอ้ มึงให้กูหลบไปทางไหน ถ้าอย่างนี้มันจะโดนไหมผมอยากรู้ว่ะลองดูดิ ไม่ได้สไลด์สไลด์เหรอ ลองสไลด์ดูเว้ย สไลด์ไม่ได้ว่ะ อ่ะปิดเกมไหมไอ้เหี้ยเปลี่ยนเกมอื่นเถอะไม่ไหวว่ะหัวร้อนว่ะ เฮ้ย